เฮ้ย
คุยกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้เลย
เฮ้ย ใช่แน่ๆใช่ตัวนี้แหละน้อง
นี่เหรอพี่
คุยกันดีๆบอกน้องบอก
หลวงพ่อนั่งลงก่อนก็ได้ หลวงพ่อ
มันคุย อยู่ในห้องน้ำเปล่า
หลังพี่หลังพี่
เฮ้ย
โอ้
เยอะ
สันดาน
อย่าตกใจมันเลยดีนะน้องแกเห็นก่อนนะ
ผมเห็นแล้วมันเขี้ยวนะ
น้องแกเหมือนว่าน้องแกบอกว่ามันจะมีพลังเยอะมากเลยตัวนี้ เอาไงดี
เอากลับก่อนเลยพี่
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านเลยนะครับผมเอก AEK นะครับก็ วันนี้ก็ผมเนี่ยเดินทางขึ้นมาคนเดียวนะครับก็วันนี้จะเดินทางขึ้นไปหาลุงกวงกับลูกชายแกนะครับก็วันนี้ก็เตรียมของมันเรียบร้อยแล้วครับก็มาแก้ข่าวเมื่อวานนะครับพี่ FC เมื่อวานก็ผมเนี่ยได้เอาของขึ้นไปให้ลูกลุงกวงกับลุงกวงเรียบร้อยเลยนะครับก็แต่ตอนที่เราขึ้นไปเนี่ยลุงกวงก็บอกไม่ต้องเอาขึ้นไปก็ได้นะคิดว่าลุงกวงคิดว่าจะไม่มืดนะครับก็เอาอะไรขึ้นไปให้ลุงกวงกับลูกแกกินก็เรียบร้อยก่อนที่จะผมกับน้องเนี่ยจะเดินทางขึ้นไปแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรครับพี่ FC บางพี่ FC บางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับก็ผมก็เข้ามาแก้ข่าวเฉยๆนะครับโอเคครับพี่ FC เดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปหาลุงกวงกับลูกแกนะครับก็เดี๋ยวลองขึ้นไปดูว่าลูกแกกับลุงกวงเนี่ยจะว่างหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้ผมเนี่ยมีเรื่องที่จะ ขึ้นไปที่ที่หนึ่งนะพี่ FC เป็นที่สถานที่ที่หนึ่งนะครับ เห็นว่าคนในหมู่บ้านเนี่ยได้บอกว่าเหมือนมีพระมาอยู่นะครับพี่ FC ที่นั่นนะพี่ FC น่าจะเคยเจอนะเคยเห็นผ่านๆอยู่แต่เห็นว่ามีพระมาอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าเป็นพระอะไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองพา ลูกลุงกวงหรือว่าลุงกวงเนี่ยถ้าว่างเนี่ยจะไปคู่เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินขึ้นไปสำรวจดูนะครับโอเคครับพี่ FC ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ขอฝากคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกับลูกลุงกวงกับลุงกวงด้วยเดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปหาพวกแกกันโอเคครับไป โอเคครับพี่ FC ก็เราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปต่อนะครับ ต้องเดินเข้าไปหาลุงกวงกับลูกลุงกวงก่อน นี่ ก็ เดี๋ยวลองไปดู ลุงกวงว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ กับลูกลุงกวงผมเมื่อวานนี้ก็ แยกทางกับลูกลุงไว้ตรงข้างหน้านี้นะครับผมก็ต้องกลับไปทางนู้นลูกลุงกวงก็ กลับเข้ามาทางนี้คนเดียวนะครับ โอเค เราเดินทางขึ้นเข้าไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวก็จะเจอลุงกวงกับลูกเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับไปจะเดินเข้าไปดูเรื่อยๆกันไป อาจจะได้เจอเลย โอเคไป โอเคครับไป เราก็ จะเดินทางเข้าไปเรื่อยๆนะครับพี่ ก็ต้อง ถ้าผมต้องขออภัยพี่ตีด้วยนะครับที่แบบว่า ผมหันกล้องไปมาเนี่ยเพราะว่าผมพยายามจะมองดูรอบๆนะครับว่า กลัวว่ามีอะไรเข้ามาแบบตอนแบบผมไม่ทันมองนะครับก็เลยต้องหันมองไปเรื่อยๆนะ อาจกล้องอาจจะไม่นิ่งต้องขออภัยพี่ FC ด้วยนะแล้วก็ผมเนี่ยจะ ไม่ค่อยพูดแล้วนะครับพอพูดเยอะก็พี่ FC ก็จะไม่ค่อย เข้าใจนะจะไม่ค่อยผมเนี่ยจะไม่พูดนะครับก็ไปดูเรื่อยๆไป เหมือนจะได้ยินเสียงลุงกวงอยู่บ้านนะ ไม่รู้พี่ FC ได้ยินป่ะแต่ว่า ผมได้ยินเสียงลุงกวงนะ มันจะคุยกับลูกแกอยู่หรือเปล่า เหมือนจะแกจะอยู่กับลูกแกคุยกับใครไม่รู้นะ โอเคครับพี่ FC ไปเดี๋ยวผมจะรีบเข้าไปข้างในดีกว่าไป โอเคครับพี่ FC ตอนนี้ก็ผมเนี่ยมาเจอกับลูกลุงกวงเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมเนี่ยน่าจะพาน้องแกเนี่ยเดินทางเข้าไปต่อนะครับก็เราเนี่ยได้ไปหาลุงกวงที่บ้านเรียบร้อยแล้วแต่ว่าลุงกวงเนี่ยไม่ว่างมานะลุงกวงเนี่ยไปกับใครไม่รู้แต่ว่าผมเนี่ยเข้าไปไม่ทันนะ ครั้งแรกผมก็เดินตามไปทันแล้วแต่ว่าไม่รู้ออกไปตอนไหนนะเข้าไปตอนผมเข้าไปเนี่ยเหมือนผมจะได้ยินเสียงลุงกวงอยู่แต่ว่าพอเข้าไปเนี่ยเข้าไปอีกเนี่ยลุงกวงไม่อยู่ละ พ่อนี่ไปกับพี่คนที่แบบ ตัวอ้วนๆเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อน่าจะใช่ครับพี่ตี
ใช่
น่าใช่เล็กนะผมว่าน่าจะไม่เล็กก็แดงนี่แหละตัวใหญ่ๆนะ โอเคครับพี่ตีเดี๋ยวผมเนี่ยต้อง พาน้องเดินเข้าไปต่อนะครับจะเข้าไปหาจุดหมายของพวกผมนะเพราะวันนี้ผมเนี่ยพาน้องเข้ามานะที่พี่บอกว่ามันเหมือนจะมีพระองค์หนึ่งนะแต่ว่าเหมือนจะเขาบอกคนในหมู่บ้านพี่บอกว่าเหมือนจะไม่ใช่พระจะให้จริงๆพี่จะให้เองกับพ่อมาด้วยกันนั่นแหละไปดูด้วยกัน
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าพ่อไม่ว่างเองไปดูได้ใช่ป่ะ
ได้พี่ได้ ได้เลยพี่ได้
โอเคครับ FC ก็เดี๋ยวผมกับน้องเนี่ยต้องเดินเข้าไปต่อนะครับ FC ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมกับน้องด้วยนะครับ FC ก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยโอเคไป เราเข้าไปต่อกันนะพี่ FC ไป โอเคครับพี่ตี ตอนนี้ก่อนเราจะเดินขึ้นมาถึงเนี่ยอากาศก็เริ่มมืดแล้วนะ
กระเป๋าวันนี้
อะไรนะ นี่แหละ
ผมรู้สึกว่ามีพลังชั่วร้ายอยู่ข้างใน
น้อง เหมือนจะสัมผัสได้นะเนี่ยน้องที่พี่บอกเนี่ยบ้านด้านล่างนี่แหละที่เขาบอกพี่ว่าเหมือนมีเจอเหมือนเจอพระเหมือนมีคนสวดมนต์ตอนกลางคืนน่ะเนี่ยอยู่ที่นี่แหละ
ใช่
แล้วไก่เขาก็หายด้วยนะตอนคืนน่ะหมูเขาก็ตายตัวหนึ่งนะเขาเล่าให้ผมฟัง
มัน ผมสัมผัสได้
เดี๋ยวพี่พาลงไป
ไฟมันสีดำออกมาทั่วบ้านเลยเนี่ยพี่
มีอะไรนะ
มีไฟพลังสีดำเนี่ยออกมาทั่วบ้านเลย
อ๋อ เหมือนมีพลังงานลี้ลับบางอย่างนะครับแบบออกมาอยู่นอกบ้านนะนี่เขาเนี่ยไปฉายมาด้วยนะ
นี่ผมขอไปฉายหน่อยได้ไหม
ได้ เอาไปฉายเข้าไปแล้ว เฮ้ย
คุยกันดีๆก็ได้ ไม่ต้องมาทำอะไรอย่างนี้เลย
เฮ้ย ใช่ใช่ตัวนี้แหละน้อง
นี่แหละพี่
คุยกันดีๆบอกน้องบอก
หลวงพ่อนั่งลงก่อนก็ได้ หลวงพ่อ
มัน
อย่ามาทำอย่างนี้กับผมนะ
คุ ยกันก่อนก็ได้ครับ เชี่ยวคนน่ากลัวเลย มานั่งคุยกันก่อนก็ได้ครับ
หลวงพ่อนั่งก่อน
ผมพูดมาแค่นั่งคุยกันเฉยๆครับ แกไม่รู้เป็นใคร
ผมไม่ได้มายุ่งหรอกผมแค่มาคุย นั่งหลวงพ่อนั่ง
แกกลัวชิบหาย
หลวงพ่อทำผมระวังของเข้าตัวนะ พ่อนั่ง
น้อง น้องลองถามว่า ทำไมเขาแกถึงมาอยู่ที่นี่อ่ะมีคนแบบมาเจอได้ยินเสียงแกสวดมนต์ตอนกลางคืนแบบนี้
มีคนขังกู หลวงพ่อกูโดนขัง หลวงพ่อ สวดอะไรตอนคืนอ่ะ เขาไม่รู้เรื่องเลย
ชาวบ้านแถวนี้เขากลัวไปหมดแล้วครับเขาได้ยินเสียงตอนคืนเนี่ย เขาบอกเหมือนมีพระมาอยู่ที่นี่นะ
ผมก็ได้ยินเหมือนกันพี่
ผมก็เฮ้ย
แต่เขาสวดไม่ใช่แบบ ไม่ใช่ภาษานะพี่
อ๋อ
เขาสวดแบบไม่เหมือนภาษาไทยอะพี่ พระพม่าหรือเปล่าเนี่ย
พระพม่าเหรอ
อาจจะใช่พี่
เหมือนว่าแกเนี่ยจะไม่พูดภาษา สวดเป็นภาษาอะไรไม่รู้นะน้องแกก็บอกไม่รู้ เดี๋ยวลองเข้า เฮ้ย น่ากลัวชิบหาย เราแค่มาคุยครับผม
นั่งหลวงพ่อ
พวกผมมาดีครับแค่มาดูเฉยๆว่า ใครมาอยู่ที่นี่ครับผมไม่รู้ครับ แล้วไอ้เรื่องพวกไก่เขาหายหมูเขาหายเนี่ยเกี่ยวอะไรกับหลวงพ่อไหม
ใช่หลวงพ่อทำไหม ใช่ไหม ฮะ
น่ากลัวจัดเลย
หลวงพ่อใช่คนไหมเนี่ย
น่ากลัวจัดเลยน้อง ดูดิ ดูหลวงพ่อมองเราดิ
หลวงพ่อใช่คนไหม
น้องว่า
คุยไม่รู้เรื่องเลย
น้อง
ทำไมดีพี่
ไอ้ที่พวกไก่หายหมูเขาหายเนี่ยใช่เกี่ยวกับหลวงพ่อไหมครับ เกี่ยวกับท่านไหม
ไม่เกี่ยวเลยกับพวกมึง
ผมอยู่ข้างนอกเฉย ไม่รู้แกจะสัมผัสแบบถึงพลังงานของน้องได้นะแกไม่กล้าเข้ามายุ่งเลยนะ เพราะเนี่ยเริ่มมืดละ เพราะตอนยิ่งมืดเนี่ยมันยิ่งมีอิทธิฤทธิ์นะ น้องแกอยากจะมาเจอตอนมืดมากกว่านะครับเราเลยเดินมาทางเฮ้ย มันแข่งแกร่งมาอยู่ดูมันแข่งแกร่งไหมน้อง
แข็งพี่ผมว่าไม่ใช่มนุษย์
มันน่าจะไม่ธรรมดานะพี่
ระวังนะพี่ระวัง
เชื่อไว้ช่วยเลย แต่ว่ามันน่าจะไม่ธรรมดานะพี่นะ ผมดูแล้วเหมือนว่าน้องแกก็บอกว่าจะไม่ธรรมดานะตัวนี้
หลวงพ่อ อย่ามาทะลึ่งกับผมนะ
น้องถ้าไม่ไหวก็เดี๋ยวจะให้ ลุงกวงเนี่ยมาจัดการดีกว่านะน้องแกก็บอกนะ เฮ้ยเฮ้ยลุงใจ ฮะเฮ้ย โห
หลวงพ่อ ไป
เฮ้ย
อย่ามาคุกอย่ามารบกวนชาวบ้านเขา ไปดูห้องน้ำดิ มันทำอะไรไม่รู้เนี่ย
โอ้ อย่างนี้เลยนะ เราก็ได้จากหมู่บ้านเนี่ยเขา ลุงเขาเนี่ยมาบอกผมนะครับให้ผมเนี่ย ให้หาคนมาดูนะ ผมก็เลยมาดูนะพี่ FC ถ้าไม่ไหวจริงๆนะคงจะต้องให้ ลุงกวงเนี่ยมาจัดการนะครับ
ว่าต้องให้พ่อผมมาแล้วแหละ
อะไรนะ
ให้พ่อผมมาแล้วแหละ
ดูเหมือนว่ามันจะ เฮ้ย เหี้ยตกใจเลยอยู่โผล่มาเนี่ยเฮ้ย
เป็นสกปรกนี่นะ
ลองนะ มันยังไงไม่รู้มีการแอบด้วยนะ อยู่ข้างใน เหมือนลูกลุงกวงจะไปแย่มันนะพี่สิ ถ้าไม่ไหวก็ ว่าไงหนูไหวไหม เฮ้ย ทะลึ่งมากเลยนะสมิงตัวเนี้ย เฮ้ย เฮ้ย มัน
หายไปไหนแล้วพี่
เฮ้ยเมื่อกี้เรายังเดินตามมันอยู่เลยนะ อยู่ในห้องน้ำเปล่า
หลังพี่หลังพี่
เฮ้ย
โอ้
เยอะ
สันดาน
อย่าตกใจมันเลยดีนะน้องแกเห็นก่อนนะ
ผมเห็นแล้วมันเขี้ยวนะ
น้องแกเหมือนว่าน้องแกบอกว่าเหมือนจะมีพลังเยอะมากเลยตัวนี้ เอาไงดี
เอากลับก่อนเลยพี่
น่าจะไม่ไหวนะ
ดูดิดูดิ
ระวังมันมาข้างหลังนะ
ข้างหลังพี่ นอนพี่ไปแล้ว
เฮ้ย นี่เหรอ
นี่แล้วพี่
เชี่ยหายไปอยู่หายไปเฉยเลย
ที่มันแวบๆอยู่นะ
มันน่าจะหนีออกไปแล้วนะ ลูกลุงกวงเห็นนะครับพี่ตี
แวบอยู่นะ
ไวมากเลยนะเราเนี่ยมองไม่ทันเลยนะ
คนไปไม่ดูวิธานนะมันบอก ตลบหลังแน่
เนี่ยมันเป็นทางแบบหมู่บ้านแต่เขาได้ยินนะครับข้างหลังเนี่ยมันจะมีหมู่บ้านนะครับ เขาเนี่ยก็เลยมาบอกกับผมพวกผมนะให้ผมเนี่ยมาดูนะ มันคิดมันจะวิ่งมาทางนี้นะ
ไปนู่นแล้วพี่ไปนู่นแล้ว
นะ มันน่าจะวิ่งเข้าไปที่บ้านนั้นหลังนู้นหรือเปล่า
ใช่พี่
โอเคครับพี่ไปเดี๋ยวผมกับลูกลุงกวงเนี่ยจะต้องขอตัวลากลับก่อนนะครับพี่
กลับก่อนไหมพี่
FC เพราะว่าเหมือนว่ามันจะ หนีหายไปไหนไม่รู้นะเราเนี่ยเข้าป่าแล้วด้วยเราเนี่ยจะ ทำตามจะตามมันไปอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ใช่พี่
เพราะมันเป็นในป่านะครับ นี่ลูกลุงกวงก็เอาไง
กลับก่อนพี่พรุ่งนี้ค่อยให้พ่อผมมาจัดการมัน
ใช่ไหมเหมือนว่ามันผมก็พี่ก็ว่าอยู่เพราะว่าเหมือนว่า มันมีอะไรบางอย่างนะพี่ก็ขนลุกเหมือนกันนะตอนเจอ พี่ว่าเหมือนจะเป็นสมิงยังไงไม่รู้นะ ใช่ไหม
ใช่พี่ใช่
มันเป็นสมิงอะไรอ่ะ
เป็นสมิงนะพี่ผมบอกเลยคนที่จะแปลงร่างได้เนี่ย
พวกเนี้ย
พลังเยอะมาก
เหมือนจะเป็นสมิงพระหรือเปล่า
ใช่พี่
ถึงพลังเยอะขนาดเนี้ยสามารถห่มจีวรได้เลยนะ ใช่ไหมเองว่าเป็นสมิงพระใช่ไหม
ใช่พี่ใช่ แรงมันเยอะมาก
ไปโอเคน้องไปเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันดีกว่าไป
พี่ ไป
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับก่อนนะครับพี่ FC นะ
ไประวังนะไปทางอ้อมเนี่ย
อ้อมเข้าไปใช่ปะ
ไวกว่า
เราต้องกลับไปเราเนี่ยจะเดินทางกลับไปบ้านของ บ้านกลับไปบ้านเองก่อนนะ
ครับ
กลับไปหาลุงกวงก่อนว่าลุงกวงเนี่ยกลับมาหรือยังนะครับ
เราจะเจอกันได้ในตอนกลับเนี่ย
โอเค
จะตามมา
เราเนี่ยจะไม่เดินตามมันขึ้นไปนะพี่ FC เราเนี่ยจะเดินทางอ้อมกลับไปฝั่งด้านนู้นนะ เพราะว่ามันเริ่มมืดละ ถ้าเมื่อกี้เนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยถ้าน้องจัดการก็จบแล้ว
แล้วนี่คือ
ตัวอะไรเนี่ยน้อง
แมงมุมแม่แมงมุม
ไปเราเดินทางกลับไปต่อ
อันตรายมาก เข้าป่า
ก็ โอเคครับพี่ FC เดี๋ยวผมกับน้องเนี่ยขอตัวลากลับก่อนนะครับพี่ FC เดี๋ยวต้องรีบเดินทางกลับไปเรื่อยๆละเพราะว่าเดี๋ยว กลัวลุงกวงเนี่ยจะเป็นห่วงเอานะครับเพราะลุงเราก็บอกลุงกวงว่าเราเนี่ยจะไม่กลับดึกนะ โอเคครับพี่ FC ก็ก่อนจะลาคลิปนี้ก็ขอฝากคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับน้องด้วยนะก็เดี๋ยวไอ้สมิงพระตัวเนี้ยเดี๋ยวผมกับน้องเนี่ยจะต้องมาจัดการมาแน่นอนนะเดี๋ยวเราจะเรียกพ่อมาจัดการนะ
ครับ
โอเคครับไป